บางคนบอกว่าคิดถึงเสียงกรี๊ดอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กรี๊ดให้ฟัง บอกคิดถึงเสียงกรี๊ดเจ๊ฟองเบียร์จังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กรี๊ดให้ฟังกันแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะอยู่กันไปเรื่อยๆแม่ เนาะ 12,200 ท่าน ดีใจค่ะได้ดูตัวจริงค่ะดูแต่ปลอมๆนะจ๊ะ ดูแต่ปลอมๆบางครั้งก็อาจจะดูจริงก็ได้นะแม่ อย่าว่ากันนะอุ้ยเจ๊มึงจะจุดทำบ้าทำบออะไรแม่มัน8 เดือนแล้วหนูไม่ได้จุดมาก็หนูก็อยากมีโชคกันเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้ที่สาเหตุที่เราไม่ได้จุดกันมา8 เดือนเนี่ย คือก่อน หนูต้องพูดตรงๆนะหนูให้หนูอยู่วงการในเรื่องของโชคลาภมาเนี่ยประมาณ3 ปีกว่าแล้วนะแต่หนูก็จุดของหนูมาทุกงวดทุกงวดทุกงวด นะคะแต่คือมาหยุดเนี่ย8 เดือน
13,000แล้วค่ะ
อะไรนะ
13,200แล้วค่ะ
คือต้องบอกตรงๆว่าเราที่เราหยุดจุดเพราะว่าหนึ่งเลยเราจุดแล้วมันไม่เข้า เนาะเราก็เลยหยุด มันไม่เข้าเราก็เลยหยุดจุด แล้วคนก็เนาะในเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์เราก็เลยเราขอหยุดจุดไปก่อนมันจุดแล้วมันไม่เข้าแล้วคนที่เขาไปเล่นแล้วมันก็เสียเฟลคือตอนนั้นนะบอกตรงดวงไม่ได้เลยในเรื่องของการจุดธูปแต่เข้าในเรื่องของแนวทางเลข คำนวณที่เราให้ตรงนั้นโอเคอยู่แต่ธูปเนี่ยคือเราหยุดจุดไปเลยแต่เนี้ยมันประมาณแบบ8 เดือนแล้วนะที่หนูไม่ได้จุดธูปมา ก็เลยวันนี้อยาก กลับมา ตั้งใจอีกครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นมาสู้ อีกสักตั้งหนึ่ง เพราะว่าได้ของดีมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ย1 เดือนที่เราไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย คือเราไปมูมาสุดเลยนะคะ คือปัญหาที่เราเจอก่อนหน้านี้คือแบบว่า ซื้อหวยอะไรก็แล้วแต่แต้มผิดแต้มตลอดไม่รู้เป็นอะไร นะคะ ก็เลยไปมูให้สุด อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยจ้า อย่าอั้นนะจ๊ะเธอต้องพิมพ์ไปหาเจ้ามือนะจ๊ะ <laughs> เธอบำพิมพ์บอกเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยก็คือแบบว่าเจ๊ฟองเบียร์ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะพูดถูกไหมถ้าพิมพ์มาบอกเจ๊ฟองเบียร์ว่า อย่าลั่นอุ่น อย่าเลขอย่าดังนะคะเธอพิมพ์บอกเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้นะคะว่าอย่าอั้นเธอต้องพิมพ์ไปบอกเจ้ามือนะคะว่า
แล้วค่ะ
ก็คือในเรื่องของโชคลาภจะเข้าพรรษาแล้วค่ะขอปังสกวดจะสึกแล้วเหรอคะหรือว่าจะยังไงเอ่ย อ่ะตอนนี้หน้าจอไม่ขึ้นเลยคนดู
15,500 คนค่ะ
15,000หรออุ้ยตายแล้วขนลุก
17,000 แล้วให้
17,000แม่อุ้ยเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยแม่แค่หนึ่งมาก็อั้นแล้วค่ะนี่อย่าเวอร์เธอ
นะ
อ่ะ พูดเลยต่อเลย ก็คือก่อนหน้านี้คือไม่ได้เลยดวงเดิมคือพังมากแย่ หายไปเป็นเดือนเนี่ยก็คือไปมูมา หนูไม่เอาลูกไม่เห่า นะคะ ก็เจ๊ฟองเบียร์ก็ต้องมีที่พึ่งก็คือติดต่อหมอปลาย
16,300 คนแล้วค่ะ
นะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จัก เนาะ ก็ถามว่าดีไหมดีขึ้น นะคะขายของได้ เนาะแล้วก็ในเรื่องของเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้อยู่
แชร์ 11,000 คนแล้วค่ะ
นะคะ อ่ะ อุ้ยตายฉันขนลุกอะทุกคนฉันพูดไม่ถูกเลยอะ อ่ะและหมาเห่าเท่ากับปังนะคะ เอาสิ นะคะและหลายๆคนถามแม่ลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดคืออะไร นะคะลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะจะเป็นไลน์แอดนะคะในการ นะคะเลือกวอลเปเปอร์ให้กับตัวเราเอง นะคะเป็นวอลเปเปอร์ท่านยมจากหมอปลายพายกระซิบ ของแท้ จริงๆ ซึ่งตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็ตกใจนะคือเห็นหมอปลายในทีวีอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้มาเจอตัวจริงจะได้มาคุยกันจริงๆได้มาปรึกษากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เขาก็แนะนำให้เราแบบ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ดีขึ้นนะคะถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเพราะว่าคนเราอ่ะแม่นึกภาพออกปะขยันอดทนสู้แต่บางครั้งเนาะ มันก็ต้องมีที่พึ่งได้บ้างอะไรนะไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างน้อยแม่ก็ให้หวยเราตรงๆนะเห็นไหมคือมูมาก็คือแบบ
1,100 คนแล้วค่ะ
แป๊บนึงฉัน stop ก่อนได้ไหม นะคะอ่ะลิงก์ไลน์ที่เจ๊ฟองเบียร์ปักหมุดนะคะเป็นวอลเปเปอร์ท่านยมจากหมอปลายพายกระซิบนะคะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเพราะว่าหมอปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากเลย นะคะแล้วก็ วอลเปเปอร์เนี่ยก็คือจะออกแบบให้เฉพาะบุคคลเลย นะคะอยากเน้นด้านไหนสามารถเลือกได้เลย นะคะ ลดนะแจ้งคือแจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงวันเกิดคือเขาทำให้บุกต่อบุคคลเลยนะคะแม่อ่ะ เข้าไปสั่งลองไปดู นะคะง่ายๆราคาเริ่มต้นแค่179 บาท ไม่ นี่ซื้อหวยเยอะกว่านั้นนี่เรื่องจริง สวยมากเห็นไหม
9,000 คนแล้วค่
อันนี้เป็นของเจ๊ฟองเบียร์เอง ก็คือว่าเห็นไหมด้านหน้าก็คือจะมีชื่อคือเขาจะออกแบบให้เราแบบเป็นบุคคลเลยนะคะ สวยมาก ก็คือ มูสุดก็เรื่องในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของความรัก นะคะ นี่ชื่อเลย อันนี้ชื่อเจ๊ฟองเบียร์นะคะบอกว่าเจ๊ชื่อผัวหรือเปล่าชื่ออภิวัตรชื่อฉันนี่แหละค่ะ ฉันเป็นนายนะเธอ สวยมาก นะอ่ะดูดิสิเวลาตรงไหม สองทุ่ม 35
ค่าปรึกษาเท่าไหร่คะเจ๊
add ไลน์เลยจ้ะ add เข้าไปเลยไปสอบถามได้เลย นะคะให้คำปรึกษาฟรี แป๊บหนึ่งฉันขอตั้งสติก่อนได้ไหม เห็นแล้วใช่ไหมว่าเลขอะไรอ่ะ แม่ขอพักแป๊บหนึ่ง ลีลาหน่อยสิโหตกเป็นอะไรตั้งนาน
20,000 คนแล้วค่ะเจ๊
20,000ใช่ไหม สามารถ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ วอลเปเปอร์ของหมอปลายคือปังจริงไม่แพงด้วยคือเริ่มต้นราคา179 บาท เดี๋ยวดูเลขก่อน นะจ๊ะสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะคะมีปัญหาด้านไหนอยากได้โชคลาภ
คนดู20,000
20,000นะโอเคแม่อยาก
เจ๊คะ
ฉันขอซื้อก่อน
เจ๊คะคนดู20,000ค่ะเจ้ามือ15,000ค่ะคนดู
ฮะ คนดู20,000เจ้ามือ 15,000อ่ะถ้าเจ้ามือเข้ามาเยอะกว่าก็ขอพูดทีเดียวเลยก็แล้วกัน นะคะ นี่คนเขาซื้อหวยนะเขายังไปกู้หนี้ยืมสินเขามาซื้อเลยแล้วคุณน่ะยอมจ่ายบ้างสิมันจะเท่าไหร่เชียว ฉันยังไปยืมตังค์คนอื่นเขามาซื้อเลยหวยน่ะ แหมมันจะถูกหน่อยเชียวเนี่ยยอมเสียหน่อยก็เจ้ามือคุณก็ ยอมไป กู้ธนาคารมาจ่ายเขามั่ง แหม ตื่นเต้นขอก่อน ขอดูก่อนได้ไหมฮะ เจ๊หายไปไหนมา หายไปมูมาค่ะ
วันนี้เจ๊ให้เลขอะไร
วันนี้เจ๊ฟองเบียร์ให้8จ้า เคยถูกกับแม่935ตรงๆอุ้ยนั่นแหละคือประวัติการเลยฝาก10 บาท <laughs> อะไรนะ อ๋อคุณสกิด ฝากสัก10 บาททูบใครอะไรนะทูบครับเจอ่ะโอเค นี่นะ อ่ะโอเค หลังจากคลิปนี้ออกไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะมีคนด่าตามหลังแน่นอนจ้า
นานเกินเจ๊
อ่ะ เอาแคปสิ
ทุกกับทุกเจ๊
รอเลขแค่นี้รอไม่ได้แหนที่รอตังจากเจ้ามือเป็นวันเป็นคืนรอได้ แล้วค่ะหมอปลายไปบวชที่อินเดียถูกต้องจ้าตอนนี้หมอปลายท่านได้ไปบวชที่อยู่ศรีลังกานะคะ คนที่บูชาเนี่ยจะบอกว่าท่านจะสวด ให้ทุกคนเลยนะคะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าเธอ
บูชาแล้วค่ะ
ล่าสุดก็คือลาวพัฒนา3ตัวที่ฉันหายไปเป็นเดือนฉันไปมูมานะคะก็คือได้มีการคุยกับหมอปลายเลยจริงๆส่วนตัวก็คือแบบ เลิศนะ อ่ะให้ดูอีกหนึ่งรอบ นะคะ เป็นการออกแบบวอลเปเปอร์หน้าโทรศัพท์นะคะเป็นวอลเปเปอร์ท่านยมนะคะคือเทพนะคะท่านยมคือเทพที่ดูแลเจ้ากรรมนายเวรทรัพย์สมบัติ นะคะและท่านก็มีภรรยาที่มีความรักที่ดีก็คือพูดง่ายๆโชคลาภความรัก นะคะแล้ววอลเปเปอร์เนี่ย เขาออกแบบให้ตามบุคคลเลยตามชื่อวันเดือนปีเกิดเลยนะจ๊ะ ตัวเอง ซื้อหวยซื้อได้โอ้โหเยอะแยะ
ว้ายตาย
ซื้อหวยสู้ตาย
ว้ายตาย
แต่ซื้
ตายแล้วเจ๊
ออะไรนะ
พอเห็นเลขปุ๊บคนดูเหลือ16,000โล
นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราน่ะเขาก็ดูกันแค่เนี้ยแหละเขาไม่ได้ดูอะไรเราหรอกเขาก็ ดูเลขเราอะแหละ นะคะ วันนี้หวยออกอะไรเอ่ย อ่ะ สามารถ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ สวยมาก
ได้ลอตเตอรี่มา2 ใบแล้วค่ะเจ๊57
เดี๋ยวรู้ล่วงหน้าเลยเนาะ สวยมากจริงๆนะคะ เริ่มต้นที่179 บาท2 ใบ300ยังไม่บน add ไลน์เลยนะคะอันนี้จริงๆอันนี้คือ ไม่ได้นี่นะ คือไม่อยากให้มาคิดว่าโน่นนี่นั่นนะคือจริงๆดีจริงๆนะคะได้มาแล้วต้องสวดบูชาทุกวันไหมคะ 3R จริงๆแล้วข้อมูลมันมีเยอะมากหนูอยากให้แม่ add ไลน์ด้านล่างได้เลย นะคะเพราะว่าวันเดือนปีเกิดของคนเราไม่เหมือนกัน นะคะ157โอ้นี่แม่เอาแต่เลขธูป คุณดูเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
10,000 คนพอดีเป๊ะเลยค่ะ
เอา 10,000 คนพอดีเป๊ะเลยน่ารักมากเลย ก็เขาก็ถูกแค่เลขธูปแหละนะเพราะจริงๆแล้วมัน
หมื่นคนที่หายไปอดนะคะ
แม่ให้แนวทางอย่างอันนี้คือแนวทาง ที่เรามีให้ทุกงวดอยู่แล้วนั่นคือแนวทางเป็นเลข วิเคราะห์เป็นเลขคำนวณเป็นเลขเดาๆมั่วๆของฉันไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ นะจ๊ะ81 83 86เม็ดเดียว82 3ตัว528นะคะอันนี้คือเลขคำนวณส่วนเลขธูป ที่เราจุดนั่นก็คือ1เนาะ1 5 7นะคะแล้วแต่ชอบนะเพราะว่าธูปเนี่ยจริงๆแล้วก็เราไม่ได้จุดกันมา8งวดแล้ว เฮ้ย8 เดือนพูดผิด อะไรนะ ถ้าหนูถูกหนูจะบูชาค่ะอาสาธุจ้าลูกจ๋า ไม่ได้แบบ เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนาะ จริงๆคนเราบางครั้งอะในช่วงเวลาของชีวิตเนาะ บางคนอะ
อันเร็วมากแม่17อันแล้ว
อะไรนะ
17อันแล้ว
มันก็โทษแต่ฉันแหละ คิดถึงโคนันอุ้ยจำได้ด้วย จำได้ด้วยโอ้ตายแล้ว ก็จริงๆแล้วนะคนเราในช่วงชีวิตของคนเรานี้นะคะอันนี้พูดมีสาระนิดหนึ่ง ในช่วงชีวิตของคนเราต้องพูดตรงๆว่าบางครั้งคนเราอะสู้อดทน
ปิดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขยัน นะคะ แต่บางครั้ง เนาะ ในช่วงของฉันอ่านฉันพูดไม่ถูกเลยเนี่ยมีแต่คนพิมพ์มา นะคะในช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยบางครั้งเราก็เนาะสู้แล้วนู่นนี่นั่นแล้วแต่บางครั้งเนี่ย ในเรื่องของดวงชะตาเวลาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็มีส่วน คิด อันนี้ความเชื่อนะ ถามว่าเรื่องแบบนี้เชื่อแล้วเสียหายไหมไม่คิดว่าไม่เสียหายนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แบบหนึ่ง เรา เชื่อได้แต่อย่างงมงายอ่ะอย่างที่เขาบอกอ่ะเฮ้ยคนเราเชื่อได้